สวัสดีครับ มาพบกับช่องสามพี่น้องพาเลาะครับ
เด้นอนเพชรน่ะ แค่แรกอะนอนฝังมันดี
ไทยมาดิ
ฝังเลย มาก็นอนฝังมันมือได้มัน อีนั่นไปกวนไปไปถึงหน้า
ใช่
อีมือ อีหมูมากวนมันมันเลยมานอนเฝ้าข่อยอยู่ตากะ
ฟ้าครึ้มหลายมือแล้วคือบ่ตกแต่เด้
แต่วันที่ยี่สิบเจ็ดพุ่นแหละมันขึ้น ตกพอไปเล่นๆมันเป็นน้ำเป็นตอน ทอดกับว่าเกียดงอนจุดมาพ่อหนหอยซื่อ มันยันมันเห็นข่อยยางอยู่ที่ มันเห็นข่อยดำทางใส่แล้วก่อน มันจะสิมากไม่แห้งมันข่อยไปดำทางเทิง
หมากไม่แห้งแห้งไปดำน้ำเบิดบัด
เอ้า
ดำไหมบัด
พูดไงทางทางไงมันบ่ไปน้ำน้ำแต่มันขาดแห้งสิไปน้ำน้ำจังเลยเดิน เขาจับขี้ดินแล้วล่ะหอดปาน
มัน เขาเจ้ามันก็จะได้เกี่ยวก้อนมูลแล้วครับเขาเจ้าไปดำ ถึงโคก
เกี่ยวก้อนหมู่แล้ว ก็ยังว่าถ้าแบบเป็นแบบปีของหันนะเว้ย
แม่บ้านที่ชวน กันไปดำหน้าโคกนะพี่น้อง
ดำตัวกาย่างเนาะ
โอ้ย มันหักมันเนี่ย ดำหน้าแล้วสิพาผมไปดำหน้าโคกนะพะนะ
ไปตัวบ่มีเวียกหมดเวียกอยู่หน้าข้างล่างหมดหมองดำแบบกามันยังเสียดายกาตัว
จังค่อยติดตามด้วยพี่น้องผมจะไปดำหน้าโคกให้เบิ่ง
เฮ้ย ดำหน้าโคกวางหัวสามไรกว่าวันนี้แต่เขาว่าแม่นน้อยเด้น่ะ ดำออก
กูมันเอาออกแล้วก็ดำหน้าตอนเลยครับพี่น้องมันลม
บัวกะบัวกะคุณดู เฮ็ดไปเถอะเนาะ ดำหน้าแล้วก็ตัว
เป็น
ดำหน้า
มันบ่มีแนวเฮ็ด
วางแล้วก็บ่มีแนวเฮ็ด
มันบ่มีเวียกอะเฮ็ดเล่นไปเลย
มีเวียก มีแต่ขาตัดหญ้าเท่านั้นนำคันแท้เลย แค่นั้น ไม่ตรง ของแค่นั้น ก็เจ้าเห็นก็เจ้าคือสิว่าอึดกาคัก บ่มีหม้องไปเอากาที่ใดบ่ก็เจ้าก็สิว่าดอกเพิ่นเห็นคลิปก็ได้ ญาติความ
เอ้ย
กาปานใดยังคุมมาหาดกเอา เสีย
บ่แม่นว่าอึดกาได้พี่น้องเสียดายครับ
เสียดายพันเขา
เสียดายพันธุ์เขาครับพี่น้อง
ไปแหลงน้ำเพิ่นมาบ่ทันได้ดำจะงานอยู่เสียดาย
บ่เลี้ยงกานี่หลายโพดปีนี้ แต่ตานี่ขอพันธุ์เขาครับ
ไปแหลกพันเขาน้ำเพิ่นมาเสียดายบ่ได้ดำจักงานเด้อ พอได้แนวจังหน่อยได้แม่เนาะ
มันสิแนวใดบุนี่ก็ได้
ไม่
ยังมันแนวแบบใดบุได้เม็ดมาแล้ว แข็งกว่าเก่าอีกบ่
ไม่บ่แข็งหรอกเขาเพิ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
มากัดกันนี่หลังทูก็ได้
หนีหนีหนีพี่หน้าหนี มั่ว
มายองกาเลยนี่ละ
มันสิวนกัดกันอยู่เด้เดี๋ยวนี้ หนีเด้อหนีเด้อหนีเด้อหนีจากกันเด้อ นี่ก็สิบ่ได้เป็นร้อยกว่าแล้วสิฮอดปานนี้
โอ้ยตานั้นเห็นสิโลกไงกว่ากัน
ว้ายไง
บ่ได้ย้อนยาก
หนาพร้อมบัดนี้ อันนี้เราเล่มเนาะ
บ่ได้ย้อนยากเลย
ก็อ่อนอัวเถอะบอย ออกมาเด้อ เนี่ยถ้าคุณเสียไปถือข้างหน้า
ให้มันดินเหนียวดีคักเนาะ
เว้ย ตีบ่ออกบ่บ่ลกจำถ้าแม่นดินเหนียว
นี่ยอดินทราย
ปล่อยไว้จังซี่เลย อันนี้ดินทรายมันพอได้อยู่ น้ำมาแห้งสาเลยอัดตายแล้ว มาไปบุกว่าสิเฮ็ด
ยันแต่ยันแต่ไม่เขียว ดูน้ำใส่ดำอยู่แล้ว
โอ้ยบ่มีน้ำมาดำให้ดอกสิมาเสียวให้ยังดำก็สิดำให้อยู่นี่ บ่ได้ดอก มาไปดู ทางเทิงก็เลี้ยวไปบู
อิหยัง
ลุงไม่บ่ปากพุ่น
ที่บ่เห็นบ่เห็นเลย บ่เห็นเรามาเด้
เรื่องแล้วแล้ว
บ่แน่แล้ว
แล้วแล้วก็สิเหลือ ผู้ประหยัดตัวบัดนี้บ่ทันได้แล้ว
บ่ต้องเรียกดอกให้ผู้ดำไปเรียกเอา
ว่าสิแม่นข่อยแม่นอดำคือเก่าแม่ ลกเองดำเอง คิดว่ามื้ออื่นข่อยก็สิได้คาดเองคือกันล่ะมันคง
เอาไปแล้วไปไส
ไปอีกก็สิให้ลกกาเด้ลกกาให้เขาเลย
ข่อยก็สร้างข่อยแล้วข่อยก็สิ ขาดที่หันเด่นที่หันแล้ว คำก็สร้างมันแล้วบ่คำหรอก แต่บ่ได้เกิดก็บ่คำว่า เดี๋ยวหาปัก
มื้ออื่นให้มันแล้วอื้อฮือ
บ่เรื่องเดียวที่เหนือดำแต่ว่าจะไปหาสามเอา
สามก็สิหนีตัวแล้วลกกาไว้แต่หลายมื้อแล้วสองมัด
อยู่ไส
นี่
อยู่หน้าฝายนี่แต่โดนก็มันสิเป็นอาทิตย์เกือบอาทิตย์แล้วติ
มาหันละ สามก็มีแต่สามงานนี้ก็มันขาดหันละ งานนี้ก็สิว่าง งานเอียดว่างมัด สองมัด มันบ่แม่นบ่แม่นอยู่ดอกสองมัดก็สิพอสิ ยอมเป็นยอม
แต่งานข้างล่างนี่ เดี๋ยวเอาเสียมไปนำได้บัดนี้
นั่นไหน
งานมันขาดงานกอไผ่
เพราะนั่นก็สิเด้อยู่ในป่าอ้อยดิ ดำหน้าในป่าอ้อย ไม่ได้บอกมันบ่เกิด ปักไปเหมือนตัวกาหลายอยู่
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสามพี่น้องพาเลาะด้วยนะครับ สวัสดีครับ